โครงการข่าวกรองเชิงรุก เป็นหนึ่งในโครงการตามแผนงานเพื่อประสิทธิภาพงานข่าวกรอง และบูรณาการฐานข้อมูลความมั่นคงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีกอรมน และกอรมนภาค 4 ส่วนหน้า เป็นหน่วยงานเจ้าภาพในการดำเนินงาน โดยโครงการข่าวกรองเชิงรุก นับเป็นกลยุทธ์ด้านความมั่นคง ที่ใช้ในการป้องกันเพื่อรักษาความปลอดภัย และการทำลายความพยายามในการก่อเหตุของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง จึงเป็นมาตรการสำคัญอีกประการหนึ่ง ที่จะทำให้สถิติการก่อเหตุ และความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนลดลงได้อย่างแท้จริง จนสามารถสรุปผลเป็นตัวชี้วัดได้อย่างชัดเจนดังนี้ 1. มีจำนวนผู้บาดเจ็บลดลง20%เมื่อเทียบกับปี 2560 2. มีจำนวนผู้เสียชีวิตลดลง20%เมื่อเทียบกับปี 2560 3. มีการสูญเสียทรัพย์สินลดลง20%เมื่อเทียบกับปี 2560 4. มีจำนวนการเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงลดลง20%เมื่อเทียบกับปี 2560 5. งานด้านการข่าวได้รับการตอบสนอง70%ของความต้องการทุกกลยุทธ์ 6. จำนวนข่าวสารและข่าวกรองในการแจ้งเตือนเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ 7. สามารถเชื่อมโยงข้อมูลทางคดีที่ตรวจพิสูจน์ได้จากเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นำไปสู่การจับกุมผู้กระทำความผิดได้เพิ่มขึ้น10%เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา การประเมินผลไตรมาส 3 คิดเป็น88.57% เปรียบเทียบแล้วสูงกว่าไตรมาส 2 ถึง14.28%หน่วยกำลังในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีการนำข่าวกรองไปขยายผล ในการปฏิบัติการเชิงรุก ต่อกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงมากขึ้นทำให้ประชาชนมีความอุ่นใจ ปลอดภัย และดำรงชีวิตได้อย่างสันติสุขอย่างแท้จริง